มีเงินมาก ใครเป็นเศรษฐี แต่เทวดาก็ชื่นชมเด็กที่กตัญญู เด็กที่อดทน เด็กที่สงบเสงี่ยม เด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนลูกๆ ทุกคนเนี่ย อ้าว พนมมือรับพรลูก สาธุ ด้วยคุณบุญญาบารมีที่ลูกทั้งหลายได้มีขันติบารมีความอดทน อปจายนะบารมี บารมีที่เกิดจากความอ่อนน้อม และคุณงามความดีทุกอย่างที่ลูกสั่งสมบ่มบำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยดลบันดาลให้ลูกๆ นาคสิรินธรทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น จิตใจเบิกบานสดใส อายุมั่นขวัญยืน ผิวพรรณผุดผ่อง สติคมกล้าปัญญาว่องไว ศึกษาเล่าเรียนได้ เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นที่พึ่งพาแก่ตน และครอบครัวพ่อแม่สังคมรอบข้าง มีความสุขสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อ๋อ สาธุ เก่งมากลูก เก่งมาก